ค่ะวันนี้ก็ เอาโดรนนะคะมาฉีด อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นครั้งที่หนึ่งพอดีได้ข่าวมาว่า ทางมูลนิธินะคะของ Dr. Gon นะคะ มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับคนในพื้นที่นะคะละแวกนี้นะคะ ได้บินโดรนฟรีนะคะ แต่ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะในการ ฉีดพ่นนะคะ ข้าวนะคะ อันนี้ข้าวนี้อายุประมาณสองเดือนนะคะ ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะที่จะฉีดนะคะ โดยใช้บริการโดรนนะคะ โดรนบินฉีดของ Dr. Gon นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผลนะคะ อีกสัก สองสองเดือนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็คงจะต้องฉีดนะคะ ทุกสิบวันนะคะ ทุกสิบวัน ตอนนี้ก็ปัญหาก็จะมีในส่วนของหนอนนะคะ หนอนลงอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ ไร่นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสวนผสมนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ด้วยนะคะ แล้วก็ทำแบบเกษตรผสมผสาน แล้วก็ ใช้ พวกน้ำหมักชีวภาพช่วยบ้างนะคะ ในส่วนของการ หมักนะคะ พวกปุ๋ยนะคะ แล้วก็พวกวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงดินนะคะ ก็จะมีส่วนของผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะคะนั้นนำมามาช่วยนะคะในในแปลงนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผสมผสานนะคะ ก็จะปลูกหลายๆอย่างนะคะ รวมกันแต่ตอนนี้ แปลงของเรานะคะกำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ น้องกำลัง ทำความสะอาดอยู่เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะดูแลเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ผลิตภัณฑ์ อาร์ ดี ไปแล้วก็ได้ฝนไปนะคะ อันนี้ก็เพิ่งลงใหม่นะคะ อาจจะมีหญ้าเยอะนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ก็กำลัง อาจจะทำความสะอาดแปลงเพราะว่าเดี๋ยวจะ รื้อนะคะ ของเก่าแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมปลูกใหม่นะคะ ก็จะมีพวก มะม่วงนะคะมะม่วงหลักๆเลยก็จะปลูกเป็นขนุนนะคะ เป็นขนุน ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้หลักเลยนะคะ ก็จะทำให้ อ่าช่วงนี้ก็ตัดแต่งกิ่งอยู่นะคะ ลูกก็ยังไม่ออกเท่าไหร่นะคะ ในส่วนของพืชผักก็จะมีเป็นพวกพริกนะคะพวกพริกพวก มะเขือ ชะอมนะคะ ก็ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะแต่ก็ยังให้ผลผลิตอยู่นะคะ อันนี้อายุมากแล้วนะพ่อเนาะ ใกล้ปลดแล้วเนาะ อันนี้ใกล้ปลดแล้วนะคะก็ ก็ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวก็จะรื้อแปลงออกแล้วก็เดี๋ยว ปรับปรุงดินแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ
ส่วนยังได้อยู่เนาะ
ชะอมนะคะชะอมก็ ตัดแต่งกิ่งไปนะคะก็ไม่มีเวลาเก็บก็จะ มีใบเยอะนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะปรับปรุงแปลงใหม่นะคะให้ให้มันมีระเบียบมากกว่านี้แล้วก็บริหารจัดการง่ายกว่านี้นิดนึงนะคะ จะได้ดูแลง่ายนะคะ รับรองค่ะ ผักสวนนี้นะคะปลอดภัยนะคะทานได้นะคะ ไม่มีอันตรายนะคะ
อยู่ที่ไหนอะนี่
อ่าสวนนี้อยู่ที่หมู่ที่ห้านะคะบ้านแก่งนะคะอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ผ่านมาแวะขุดดูกันได้เนาะ
ค่ะ ผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมมาชมได้นะคะตอนนี้ก็กำลังเตรียม ที่จะทำแปลงใหม่นะคะก็จะทำอาจจะมีในแนวของ permaculture เพิ่มไปนะคะ แล้วก็ ปรับปรุงแปลงให้มันดูดีขึ้นกว่านี้นิดนึงนะคะแล้วก็จะเน้นเป็นพืชผักที่จะเป็นพืชจะพยายามเอาพืช พืชพื้นถิ่นมาปลูกให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าอาจจะต้องดูแลดูแลง่ายขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่า ปลูกทิ้งเพราะว่าไม่มีเวลาดูแลนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งก็อาจจะสวยงามกว่านี้นะคะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิ กันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี